สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพามาเก็บบักไออีหยังเขาเอิ้นนะบัก Blackberry เด้อจ้านี่เบิ่งมีแต่หนามเด้อจ้าอยู่ไออันอยู่ไอไอนาตรงนาเลยเด้อจ้าไออูรถของ
Can I have another one, please?
ของไออันนายฝรั่งเด้อจ้าเบิ่งนะอูรถอยู่พูนอันนี้รถเพิ่นสิเอาถิ่มหรืออีหยังวะนี่ยังใหม่อยู่แต่สะออนรถให้นั่นอูรถเพิ่นเด้อจ้าเบิ่งสิพามาเก็บอันนี้เนี่ยเนี่ยเบิ่งมันกำลังดำๆเก็บอันดำๆเด้อจ้า อันดำๆนะคะ อันแดงๆเนี่ยมันยังบ่พร้อม อันเพิ่นบอกว่าไอ้ไอ้คนอยู่นี่เพิ่นนั่นอยู่บ้านนี่เพิ่นบอกว่า อันเธอมีอันบันไดเอาบ่ล่ะว่าซั่นบ่มีฉันมีแต่ไอ้อันเก้าอี้ว่าซั่นฉันบ่มีอันนั้นเบิ่งเด้อจ้าพุ่น
There.
พูนจั่งใดสิเอาได้
Mommy, mommy, mommy.
หือ
We get the trivia and get those ones.
โอเค โอเค calm down a minute นี่ไงก้านี่ไง หนูมาเก็บตรงนี้ไงลูก ต่ำๆเนี่ยหนูเก็บได้
No.
แต่ระวังหนามนะลูก No ว่าซั่นโอ้ ลูกสาวก็ได้เด้อจ้าสิเอาอันนั้นเด้อจ้าเบิ่ง
One.
โอเคลูกเก็บไหมเนี่ยลูกเก็บไหมเราใส่นี่นะใส่ตะกร้า นี่นะจ้าดำๆเอาเอาใส่ตะกร้าไว้นะลูก You drop properly. Ah, don't throw like that. Not throw, babe. เอาวางไว้ดีๆลูก เดี๋ยวมันแตกไปหมดหนูมึนมึนลูกสาวเนี่ย จักมันได้ลูกสาวหรือลูกอีหยังไม่รู้มึนให้มึนขาดหนูนะอึจมเนี่ยสิอยู่นำกันอีกหกอาทิตย์เพื่อสิเปิดโรงเรียนเด้อจ้าสมามึนแฮงหลายลูกครึ่งอันเนี้ยจะครึ่งอีหยังหรอกมามึนให้ ขนาดเป็นแม่ยิงได้เนี่ยสิเด้อจ้าเบิ่ง back what black what check out what fruit called
Blackberries.
Blackberry เอาค่อยเอาไปล้างนะจ้าโอ้โอ้โอ้ย่านน้ำปัก น้ำหลายหลายเลยจ้า ถ้ามันออก ถ้ามันออกไอ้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 ดำกว่านี้เต็มเลยจ้า ไอ้พวกอีหยังก็พวกตอพวกแตนน่ะมากินดีดีเด้อจ้านั่นแหละ ดีอยู่มื้อนี้บ่มี เพราะว่าใส่ชุดสีชมพูแล้วย้านมันตอด
Mommy, Mommy,
หือ
Mommy,
อะไรคะ
I'm going inside, okay?
ไป เออ ไปใช่ไหม
Mommy,
ไปทำอะไร inside หนูจะไปทำอะไร
go get cheese for me to sit down. Come on.
Don't pay มามีค่ะ
I know.
นี่ นี่นะจ๊ะ แล้วก็ใส่ตะกร้าเฮาเด้อจ้า เบิ่งใส่ถุง สองคือแทะตะกร้าก็ได้ โอ้โอ้ อืม แล้วไปย้ายที่ มันจะให้เบิ่งมา มันก็แดงๆอยู่ ดำๆ เก็บอันดำมันเด้อจ้า อันแดงยังบ่พร้อม นี่วิตามินอยู่นี่แหละ น้ำก็หลายวิตามินอีหยังนี่ น้ำก็หลายหลายเด้อจ้าน้ำมันน่ะ ค่อยๆเด็ดเอา วิตามินสูงอีหลีนะ สูงสิเก็บไว้ได้บ่ เห็นบ่จ้า เห็นบ่ อืมเนี่ยดำดำ อู้ บ่อู้ เอาไว้กัน โอ้ยลมก็มากระโปรงก็เปิดบัดนี้ โอ้ย กล้า โอ้ โอ้กล้า hold this one ลูก hold that's it โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
It's going down.
Don't don't put it down then just hold.
It's going down.
I hold for mommy. Yeah. Because เดี๋ยวลมมันพัดเดี๋ยวมัน ล้มลูก
Fall over.
Yeah.
It won't look.
หนูต้องพูดไทยนะก้า
Mummy, these ones are red. You can't have these ones yet.
เฮ้ก้า ขา You have to learn speak Thai. Yes.
Yes.
Because holiday now it's school holiday, so you have to learn speak Thai to with mommy then. อ่ะ เอาใส่ตะกร้านะคะ หนู เอาใส่ตะกร้าให้แม่เอา เอาเอาใส่ อืม ใส่อีหลา เอาใส่เด้อ เอาใส่ให้แม่ บ่ได้เว้าเว้าอีสานก็ได้เด้อลูก ได้อีหยังก็ได้ทั้งไทยทั้งอีสานก็ได้เด้อลูก นี่มันสิเต็มตะกร้าเนี่ย โอ้ย ตะกร้าก็มาใหญ่ให้ โอ้ย อืม อุ๊ยตาย เข้าตาไปนี่ โอ้ย เก็บเอาใส่ตะกร้าได้ลูก เจนนี่เจน เอาเบาๆนะลูกเดี๋ยวมันแตกหมดเดี๋ยวมันช้ำหมด ไม่ต้องดึงนี้ลงมาใช่ไหม
Fingers are getting red.
เบิ้งจะเด็ดกินแบบสดๆเด้อจ้าเบิ้ง อ๋อนี่ไอ้ ไอ้ จะได้กินเด้อจ้าเบิ้ง มันจะออก เปรี้ยวๆหวานๆมันลูกหว่าเด้อจ้าเบิ้ง จังซี่ กิน ฝุ่นก็สิติด ก้ามันเดิด ดีไหมลูก
No.
มันจะแดงๆดำๆ
I'm looking for a juicy one.
อืม เปรี้ยวๆเด้อจ้า เปรี้ยวๆคือลูกหว่า มันคือบ่หวานนะ มันออกเปรี้ยวๆ เขาต้องเอาไปเฮ็ดอีหยังก็เพิ่นเฮ็ดพาย แล้วใส่ข้างในด้วยเค้กเปรี้ยวๆเบิ่งได้เท่าใดเนี่ยเก็บกับลูกสาว เบิ่งนะแล้วได้เท่าใดได้เท่านี้แล้วเด้อจ้ามันอยู่สูงอันใหญ่ๆน่ะอันเป็นตะเก็บน่ะมันอยู่สูงเด้อจ้ามันเก็บบ่ได้มันบ่มีอันอันบันไดขึ้นไปเด้อจ้าคลิปนี้พามาเก็บไอ้อัน Blackberry สั้นคลิปนี้เอาไว้สักนี้สักก่อนเด้อจ้าเบิ่ง คลิปพาไปเก็บ Blackberry เด้อจ้า
Hello.
นั่นแหละ หนูคะ
Um, um,
โอ๊ยทำไมเป็นอย่างนั้นนะลูก
um, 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 um.
คนเห็นน่ะ
Boo boo.
จริง
This is my mama.
อืม
This is my mama.
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะไปแล้วเด้อจ้าเอาสวัสดีค่ะก่อนหนู
I am a daughter.
หนูค่ะ
Bye bye.
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเร็วแฮน
Bye bye.